เฮ้ยพิทเมย์แรกผมอยากได้นั่นน่ะเวลหกอันแรกอะไม่เคยได้ทีผมรอเจอพี่ Exalted สองบาทห้าตัวอยู่สองบาทห้าตัวอ๋อมันก็ต้องเล่น reroll ดิเฮ้ยคิดไม่อยากเล่นเลย เดี๋ยวรอดูรอดูมีโอ้โหสี่บาทสองตัวว่ะเล่นยากว่ะโชไซล่าโยเนะแอนนี่แอชยิ่งผมควรผมควร mark อันนี้ไว้ใช่ไหม mark Exalted โชแกตผมขอ mark นะมันเล่นยากอะชื่ออะไรนะไซล่าโยเนะเอ้ยไม่ได้ซื้อตัวละครเลยน้องๆไม่เล่นได้ป่ะ Exalted อะชื่ออะไรโยเนะแอนนี่แอดโยเนะแอนนี่แอดโอเคผมจะ mark แค่ Exalted ไว้นะครับเพื่อเพื่อไม่ให้กูงงนี่แหละ
Nakama.
คิดบอร์ดเซตบิลดิฟเซตนี้ออกยังก็สี่บาทล้วนครับเล่นได้เหมือนกัน two for one เหรอ two for one เรามีแต่แต่เราเป็นตัวสี่บาทหรือจริงๆหยิบ two for one ไปเอาขึ้นเลเวลก็ได้นะครับ win con หลักเราอยู่ที่ Ash ใช่ไหมครับ Ash Exalted ถ้างั้นผม roll อันนี้เฮ้ยมันบังอะไรเนี่ยเออผมอยากบอร์ดแข็งด้วย two for one นะขออนุญาตบอร์ดแข็งแรงด้วย two for one ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งอันนี้ทำไงให้บอร์ดแข็งแรงรักสองดาวมีประโยชน์อะไรวะ
This is my choice.
เนี่ยคนดูเห็นใช่ไหมว่าผมดึงลักไปแล้ว ว่าผมดึงลักลงไปแล้วคำถามคือเล่นยังไงวะบอร์ดเนี้ยแอนนี่เป็นแท้งหลักแอดเป็น damage หลักเราแอดไปเชื่อมกับใครอีกอะอ้า นี่มันเล่นยากจังวะไอ้ Exalted อเฟอเฟซื้อมาปั๊มตังได้นะครับหรือว่าเอาอเฟไปเชื่อมกับแอชอ่าได้ได้ได้ผมว่าผมว่าเอาเราเอาสามบาทมาซื้ออเฟได้ไอ้ two for one อ่ะมันซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเอาอเฟไปเชื่อมกับแอดได้เผื่อเราเจออเฟเยอะแล้วเราเล่นอเฟสามดาวน่าจะน่าจะง่ายกว่า Exalted นี่เฟกกล่องจริง เล่นถ้วยเป็นหลักได้ครับลองนารีวิววันนี้วันนี้ไม่ลองอะไรเลยครับวันนี้ผมจะมาปวดหัวกับ Exalted ครับ พวกคุณให้พิมพ์อะไรมาผมจะไม่ลองอะไรทั้งนั้นเพราะผมเล่นไปหลายอย่างแล้วผมเบื่อแล้วผมจะมาเล่นอันนี้แหละอันนี้คือสุดยอดแห่งความท้าทายครับ ขีดจำกัด <laughs> ขีดจำกัดของความท้าทายพี่ครับพี่ครับ comp เล่น comp อะไรยากๆมันๆครับ welcome ครับ welcome Exalted ครับขีดจำกัดแห่งความท้าทายโปรดย่างกรายเข้ามาเฟกทุกตา แจ็คจะมอบตัวเลือกระหว่างแต้มสุ่มหรือแชมเปี้ยนให้กับคุณ อ่าผมไม่เอาแต้มสุ่มดิเพราะว่าไม่มีประโยชน์ต่อเราอ่ะอันนี้แล้วกันอย่างน้อยได้ตังค์โอ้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  โอ้ ผมว่าอันนี้ win con หลักเรา อันนี้ win con win con หลักเรา
I herald the greatest blessing.
เชื่อนี้แล้วก็ต้านทานเวทผมมี sniper ป่ะนี้เหมือนมึงนะ เอ้ยมีใครบ้างนะเชี่ยเกือบขายโชกาดไอ้สัตว์สมองไหลนี่มันเล่นยากจริงน้องดูดิ ก็คือในห้าตัวส่วนมากมันจะไม่มีอะไรเชื่อมกันครับเราต้องเราต้องเอาไปเชื่อมกันเองมีเราเองอะต้องเอาไปเชื่อมเองแล้วมันจะจบยังไงก็แล้วแต่แล้วแต่เราเล่นได้ครับจะจบ Exalt สามก็ได้หรือจะไปจบ Exalt ห้าเอาโบนัส damage ก็ได้ครับอย่างเกมเมื่อกี้ผมก็เล่นก็ Exalt ห้าโบนัสได้โบนัส damage มาแต่ว่าตัวหลังเรากระจอกไปหน่อยหยิบโยเนได้เอ้ยไม่ผมต้องหาของอเฟเลออสอะกุนซูผมกุนซูอเฟนะกุนซู ไอ อี ดับดาบอ่ารอบนี้เลือกอเฟเลออสเป็นตัวหลักนะครับแทนแอชเพราะว่าเราหยิบ two for one ซึ่ง two for one มันซื้อหนึ่งแถมหนึ่งผมจะทำอเฟเลออสสามดาวง่ายก็เลยไม่เล่นไม่เล่นแอชจบ เอ็กซ์ สามกับห้าเฟกใช่ใช่มัน เอ็กซ์ สามหรือห้าก็ได้ได้หมดแต่ละเกมตัวละครจะไม่เหมือนกันหรอครับใช่แล้วครับผมเข้าใจถูกแล้วครับเอ้ผมควรซื้อใครผมไม่ควรซื้อคอกเมาใช่ไหมคือมันไม่มีอะไรที่ผมเล่นเลยในเนี้ยผมควรซื้อโซกะมาเพื่อปั๊มตังค์เฉย เวล เฟเดสสี่ นี้แล้วกัน ก็ขาย หรือไปโยเนะไม่ไม่ไม่ไปโยเนะอเฟดูมีภาพกว่าอเฟมาไวแล้วอะอเฟผมสี่ตัวแล้วอะถ้าอยู่นี้เราต้องไปเปิดอะไรอีกอะเราต้องเปิดทั้งอัมเบิลเปิดทั้งริปเปอร์เลยนะอ่าอเฟง่ายตรงที่เรามีแอชอะเรามีแอชเราก็ sniper สองแล้วอะแอนนี่แทงได้โคตรพ่อโคตรแม่บอกเลย รีลีฟอร์ด้วยครับเป็นพี่ซื้อห้าบาทได้ไหมไม่ได้ครับโดน nerf มาราคาตามคำอธิบายเลยครับก็คือเป็นตัวแรกในร้านค้าสามทองหรือน้อยกว่าซื้อสี่บาทห้าบาทได้แต่ว่ามันจะไม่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 ก๊อปปี้ให้อ่ามีอะไรให้เราเล่นครับไม่มีอ่ะก็ดีสุดก็ซื้ออีลาวมาปั๊มจริงซื้อยาโอไปก่อนก็ได้ปะอีลาวมันได้ตังค์อ่ะซื้อโอไปก่อนก็ได้ยาโออย่างน้อยเขาคอมเก่ง จริงผมอยากซื้ออีลาวมาเพื่อปั๊มผมได้เปิดไม่เห็นมีใครมาสักคนเลยหน้านี้ผมจะเป็นหน้าแค่ Exalted นะครับวันนี้วันนี้เราจะ mark Exalted ไว้ขออนุญาต mark นะครับที่ผมเคยพูดว่าผมจะไม่ mark ในอันนี้ใช่ไหมเพราะว่าเพื่อเพื่อให้เกิดความเคยชินแต่กูถามหน่อย Exalted ทุกเกมไม่มีอะไรเหมือนกันเลยไม่ mark จะเล่นยังไง <laughs> ไม่ mark ก็ต้องเอาเมาส์เอาเมาส์ชี้ไว้เงี้ยตลอดเวลาแล้วก็นั่งจำนั่งจำนั่งจำยากเกินน้องขออนุญาต mark นะครับมันเกินความสามารถผมว่ะคงประมาณว่าหา Exalted แบกหนึ่งตัวหลังจากนั้นลงสามหรือห้าแล้วหาเขามาเติมตัวนั้นใช่ใช่ประมาณนั้นแหละประมาณนั้นครับยกเว้นบางเกมที่แบบ Exalted ห้าตัวมันไม่มีศักยภาพในการแบกเลยคุณก็เล่นมันห้าตัวเพื่ออู้อยู่นี่คุณเล่นมันห้าตัวเพื่อไอ้นี่ก็ได้ครับเพื่อเพื่อเอาโบนัส damage อะไรเงี้ยมันท่ามันเยอะครับผมมองว่าท่าในการเล่น Exalted มันเยอะเราขาดใครผมขาดไซล่าไม่มีไซล่าผมมี Exalted สองตัวแล้วถ้าเราได้ไซล่าเราจะได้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  เอ็กซ์ พี ด้วยอีกอย่าง Exalted มันให้มันให้เงินเอ้ยมันให้ เอ็กซ์ พี เลยครับ Exalted สามไงให้ เอ็กซ์ พี ทีละหนึ่งทีละหนึ่งทีละหนึ่งอุ้ย ไอ อี ว่ะ โอ้ ไอ อี กับดาบดาบจริงมันอะไรก่อนก็ได้ใช่ไหมว่า ไอ อี แล้วก็อันเนี้ยดาบดาบร้อยเปอร์เซ็นต์ยาโซโอไม่ซื้อเพราะยาโซไม่เล่นใช่ไหมครับเอ่ออะไรแพงสุดแม่งไม่มีอะไรแพงสุดเลยเฮีย เฮ้ยทำไม shop นี้กระจอกเกินวะน้อง ผมบอกเลย shop นี้กระจอกเกินนะครับแพงสุดคือสี่บาทแต่ซื้อมามันก็ไม่ก๊อปปี้ให้เราก็ก็ก็ต้องซื้ออย่างเงี้ยแหละแล้วก็ ซื้อโอรวมร่ามก่อนก็ได้เผื่อได้โอสามดาวโอสามดาว ไม่แล้วโอสามดาวมีประโยชน์อะไรกับเราอะ มันแทงพี่ <laughs> โยสามดาวมีประโยชน์อะไรกับผมอะ so useless อืมชนะด้วยเป็นไงล่ะน้องจบเฟเดตแทนครับ ไม่เอาจะมาเล่น <laughs> Exalted เหม็นเอ้ยเขามีหลีซินสองตัวเหรอเมื่อกี้ไอ้เหี้ยมึงเป็นใครวะ อ๋อ Starter Kit ไอ้เหี้ยกูตกใจมีหลีซินสองตัวได้ไง ตาสัญลักษณ์ต้องรอ turn หนึ่ง Best Friend ได้ไหมครับ Best Friend เซตนี้ไม่เคยไม่ไม่ไม่เคยเล่นอ่ะ ขอลองเล่นหน่อย เล่นยากไหมโอเค ผมได้ไซร่าละ ทีนี้ผมจะมี Exalted สามแล้วนะครับ ขึ้นไปก่อน ครับ เติมนี้โยเนะแทนใครวะ ไม่ นี้ โอเค อ่ะ ได้ละ Exalted เอ้ย อ๋อ ต้องลงโชกาดเหรอ งี้ปะ เอ้ย มึงเชื่อมยังเนี่ย เกม เชื่อมยัง น้องเฟเดตไม่เปิด อ๋อ เปิด เปิด เปิดไม่ได้ เปิดไม่ได้ ไม่ ไม่ ไม่ใช่ที่เกม ไม่ใช่ที่เกม เป็นที่ผม ไม่ได้ผม นี่โทษ โทษผม โทษผม ไม่ได้โทษเกม ผม ผมไม่เด้งผมไม่เด้งนี่ไง นี่ไง พอเรา Exalted สาม เราก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี จาก จากความสามารถมันนะ เออ แล้วทำไมมันมีหลอดขึ้นนะ ความตลกคือมันเสือกมีหลอดขึ้นให้ผมด้วยนะ เชื่อมแล้วครับแต่ไม่ติด มันมีหลอดแบบหลอดของเฟเดตอะเนี่ยปื๊ดเอาไม่ไม่อาลีจะเสนอร้านค้าที่ดีขึ้นหรือทองมากขึ้น เอ้ยแอนนี่ ให้กับคุณในหลายรอบถัดไป ร้านค้าของคุณจะนับเสมือนว่ามีเลเวลมากขึ้น ก็คือเป็นเหมือน high end shop เมื่อดอกเบี้ยของคุณเพิ่มดอกเบี้ยของคุณเป็นสองเท่าเป็นเวลาสามรอบ ผมต้องการดอกเบี้ยปะ high end shop กับผมไม่มีประโยชน์นะตอนเนี้ยลงใครนี้ เอ้ยเทรดอยู่ไหนเทรดอยู่นี่ เชื่อมยังไงไอ้สัตว์เชื่อมยังวะ แป๊บนึงต้องซื้ออะไร เล่นไงแกมีเล่นไงเนี่ยขายที่นี่ก่อนอ่า ซื้อตัวแพงสุดปึ๊บ ขายอ่าเชื่อมละเชื่อมละเชื่อมมายาโอเชื่อมมาได้ครับตาหนูคนละเชื่อมจับฟู่ ดอกเบี้ยมันกี่เท่านะเมื่อกี้ ดอกเบี้ยสองเท่าเลยเหรอ <laughs> นี่ดอกเบี้ยสองเท่าเลยเหรอเนี่ยดอกเบี้ยสูงสุดเป็นแปดโอ้โห น้องดอกเบี้ยสองเท่าคืออะไรเนี่ยเอ่อดาบดาบอีกเล่มไม่มีแอดใช่ไหมครับดาบอีกเล่มดาผมเอาดาบผมไปอ่ะเอาหมัดแล้วกันคือฟาสฮาร์ด augment ได้แค่ตัวหนึ่งสองสามบาทใช่ไหมใช่ครับใช่ครับแล้ว turn หน้าผมห้าสิบบาทมันอยู่กี่รอบนะอยู่สามรอบก็คือ turn นี้ได้แปดบาท turn นี้ได้สิบ turn นี้ก็ได้อีกสิบ เนี่ยดอกเบี้ยสิบบาท Holy fucking shit เชื่อมยาโอก็ได้ให้โลผมว่าเชื่อมเทสอะได้เกาะต้านทานเวท <laughs> รวยรวยรวยแต่อยู่แค่สาม turn นะก็คือเหมือนถ้าแอนนี่มาหลังๆนะคุณควรเอาอันแรกใช่ไหมอันแรกมันเหมือนเป็น high end shop อะ high end shop สาม turn อันนี้เราแรงจากเฟเดต เอ ดี เฟเท่าไหร่ร้อยสี่สี่ เฮ้ยไม่มีแอนนี่แล้ววะ ไอหมอนี่ดัมมี่มีอะไรบ้างเนี่ยขอดูหน่อยดิเฮ้ยหกมีแอนนี่แล้วเหรอมันเอา high end shop มาเลยมีอะไรอะอาร์เคนิตเฮเวลลี่บูเซอร์เอ่อไม่มีตัวอะไรที่เราเล่นเลยซื้อ ปั๊ม ไม่ซื้ออลูนสองดาวนะครับไม่เล่น น่าจะต้องจบแค่ Exalt สามป่ะ Exalt สามต้องมีใครถ้างั้นน่ะก็คือ Ash Annie โยเนะ แล้วก็ทำโยเนะสามทำมาเฟสาม เพราะว่าไซล่ากับโชกัดมันกระจอกเดี๋ยวรอดูรอดูเลเวลเจ็ดละนี่ก็ดอกเบี้ยอีกสิบบาท เตือนหน้าเจ็ดนะเนี่ยเจ็ดห้าสิบบาท โอ้ย นี่จะตายแล้ววะคุณดูมันเล่นยากว่ะน้อง เซลเดอร์มันเล่นยากว่ะมันซับซ้อนเกินว่ะโยเนะ เออใช่ต้องซื้ออยู่ดี เนี่ยโยเนะผมหกตัวแล้วครับ โอ้โหแล้ววอลเบสเฟนมาอีก โอ้ย ที่หลังไม่ต้องหยิบนะเบสเฟนอะ ไม่อยากเล่นแล้วครับ เริ่มไม่อยากเล่นละ ไม่อยากเล่นตรงเบสเฟนนี่แหละ เทรดสองดาว อ่าดอกเบี้ยหมดแล้วใช่ไหมครับ ไซล่า
Come closer.
ผมมี item โยเนะไหมอะ
Come closer.
item โยเนะเอามีฮอต หยิบเองบนเอง อยากรู้ไงไม่เคยเล่น Best Friend เซตนี้ไงก็เซตสิบเซตสิบเราเล่นไปแล้วไงว่า Best Friend มันขยะเพราะว่า position ยืนยาก นี่มาเล่นอันนี้ยืนยากเหมือนเดิม มีอัมเบิลหน้าโง่ โอเคชนะอยู่อยู่นี้เราขาดจริงๆขาดแค่สองป่ะถ้าเกิดถ้าเกิดมาใน shop อ่ะมันได้อีกสองต้องอันนี้ป่ะมันได้เดดเบดอันนี้ เพราะผมอยากได้ เดดเบดนี้ คีนี้เฮ้ยแต่ดูเลือดมีแล้วนี่หว่า Eight of Night ป่ะ มีแต่ damage อัดเข้าไปที่หน้าคุณขึ้นเวลก่อน โล โชกาดสองซื้อไปก่อน เติมได้อีกหนึ่งเติมอะไรครับ sniper มียังเนี่ยยัง sniper อยู่ไหนหน้าตา sniper เป็นไงกูมี sniper ยังวะยัง คิดไม่ทันไอ้เหี้ย คุณดูไม่อยากเล่นแล้วเฟเดตอ่ะเอ้ย Exalted อ่ะ <laughs> ยากจุงโอเคแต่เฟผมได้ของที่ผมต้องการแล้วนะตีเร็ว เลดเบดไอ อีเอ้ยอยู่เนี้ยตายไปแล้ว เอาคนนี้ birthday เดี๋ยวก่อนนะ แป๊บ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 ทำไมซินด้าถึงสองดาวครับเขาเวลเขาเวลเจ็ดนะครับถ้าเวลแปดอ่ะมันไม่แปลกใจนะครับอะไรวะนะอ่ะแอนนี่แอนนี่ซื้อมาแอนนี่ไม่เบิ้ลใช่ไหมครับแล้วก็ขาดแอชตัวเดียวเอ่อแอนนี่คือแท้งหลักเราอ่ะเราควรเราควรเปิดอัมเบิลใช่ไหม งั้นนี่แทนนี่ เอ้ยไม่แอนนี่แทนนี่ไปก่อนได้อินโวกผมต้องซื้อยาโอสามดาวจริงเหรอวะ แต่ โยซื้อโอโอได้ขาดหนึ่งถ้าโยสามดาวโยแท้งหลักอ่ะ เดี๋ยว โยนี้เราควรเปิดอะไรระหว่างระหว่างอัมเบิลกับ Reaper วะอ๋ออัมเบิลถูกแล้วอัมเบิลได้ execute สิบเปอร์เซ็นต์ Reaper มันทำมันแค่ทำให้ความเสียมันแค่ทำให้ skill ติดคีอะ Reaper สองอะแต่ว่าเรามี ไอ อี อยู่แล้วงั้นเราเปิดอัมเบิลถูกแล้วผมว่าผมเปิดอัมเบิลถูกแล้วของแท้งของแท้งแต่มีแอชแอชหยิบได้นะได้กากอยขอบคุณมากสำหรับแอช ฉันจะไม่ลืมบุญคุณนายเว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 ยได้วอร์ม็อกอัมเบิลสี่ไหมไม่เล่นจะบอกว่าจะเล่น Exalted ห้า อยู่เฉย Let me cook อยู่เฉยน้อง Let me cook Let me fucking cook อาเฟอาเฟลมล่างไอ้เหี้ยต้องขายไซล่าอีกสัก เทรช
I herald the greatest blessing.
โยเนะ อ่าโอเค ถ้าเราเจอโยเนะอีก shop หนึ่งเราสามดาวเลยพี่โอมันกำลังจะสามดาวอะเดี๋ยวผมว่าถึกสุดมันก็คือเทรชอยู่ดีปะไม่ไม่ใช่แอนนี่ ผมว่าไม่น่า Exalted ห้าได้ว่ะ ผมต้องเล่น Exalt แค่สามเว้ย ผมว่าบอร์ดเนี้ยผมโอเคละ Exalt สามเดี๋ยว drop drop โชกาด เป็นแอนนี่แทน เอ้ยเป็นแอชแทน งั้นไซล่าไซล่าไม่เล่นนะใช่ไซล่าต้องไม่เล่น เออผมผมได้แล้ว อันนี้คืออันนี้คือบอร์ดจบ แล้วเดี๋ยว drop drop โชกาด Exalt สามจะมีโยเนะแอชแอนนี่เออ drop โชกาดได้ มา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  ตอนนี้ถ้าเราเจอ shop โยเนะโยเนะจะสามดาวเลยนะครับ เทรดเหรออ่าโอเค เทรดจะกลางจะสามบึ้ม
Such potential!
ขาดอีกสามเหมือนเดิม อ่า what
Are made by our choices.
what why อาเซีย อ่า ผมไปวาดโอสาม turn หนึ่งปะผม drop ใครได้มั่ง drop อาเซียก่อน อ่ะ ผมขอวาดโอสามก่อน โอโอลกสล็อตมาก ตอนนี้อาโซผมลกสล็อตมาก ผมจะให้เวยวาด โอมันลกอะเราเล่นเฟเดสสามพอแล้ว เมื่อไหร่จะเปิด sniper ได้ทีวะแอดมาหน่อยดิ หรือ โยเนะ โยเนะเฮีย โยเนะ exalted น้อง <laughs> Let him fucking cook boy โยเนะ exalted น้องเฮ้ยผมชอบอ่ะผมผมชอบอ่ะมันมันสนุกว่ะ exalted อ่ะมันแบบเหมือนใช้สมองตลอดเวลา <laughs> เหมือนสมองบวมตลอดเวลาปึ๊บวาดรูปสามดาว
I alone decide my
สวย แล้วก็อาเฟปึ๊บอาเฟขาดหนึ่งสวย มา เฟขาดหนึ่งนี่สมองบวมแบบเขาหมาเนี่ย เรากำลังจะผมต้องอาเฟสามเทสสามโยเน่สามเชียหมุนเชียหมุนโอ้ของแทงได้ปะ
Destiny halts for no one.
เออตีดาบทิ้งก่อน ได้หมัด หมัดมันจะกลายเป็น Steel Fast Hard อะได้ชิ้นหนึ่งมันไม่มีของกาคอย เทรดสาม
I herald the greatest blessing.
ไป เราเหลือจอกออีกอันหนึ่ง เออ ไอ้เหี้ย ตึงๆน้อง ตึงๆนี่ผมใส่อะไรอะจอกออะไม่รู้จะใส่ใครอะ ตึงตึงตึง เฟสามเทรดสาม Exalted สามเฟแคททีแม่งตายห่ามเลยวะบุ้มหรอมีคนโยเน่สามไปแล้วเหรอ เดี๋ยวไปหมุนดูกัน ถ้าโยเน่สามแล้วผมต้องเอาเวยไปวาดโหวาดหก turn นะนะ วาดหก turn เพื่อโยเน่สามนะ for what เคสมาแล้ว
Spirit, reveal our way.
ไหนวะ เอานี่ไงเชี่ยมีคนโยเน่สามจริงด้วย โยเน่สามมันหมด pool แล้วอะเดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเอ้ยเหลืออีกตัวนึงเหลืออีกตัวนึง เหลืออีกตัวนึงครับเหลืออีกตัวนึงถ้าว่ากันตามตรงแล้วเหลืออีกตัวนึงเอ้ยแป๊บนึง เหลืออีกตัวหนึ่งแปลว่าอะไรแปลว่าแปลว่าถ้าเราเจอใน shop อะเราก็สามดาวได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวหมุนดูใหม่เดี๋ยว เดี๋ยวหมุนเช็คใหม่เดี๋ยวหมุนเช็คใหม่ คือมันมีทั้งหมดสิบเจ็ดตัวใช่ไหมคนเมื่อกี้เก้าเราสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกเนี่ยเราสิบหกใช่ไหมแล้วอีกตัวหนึ่งคือตัวที่สิบเจ็ดเอ้ยมันมีกี่ตัววะเออมีสิบเจ็ดตัวถูกแล้ว เก้า หนึ่ง เก้า เก้า สอง สิบแปดเออถูกแล้วมีสิบเจ็ดตัว เนี่ยซื้อมาปั๊มตังค์ก่อนลืมมันมีสิบเจ็ดตัวคือถ้าถ้ามีใครมีโยเนะหนึ่งตัวใน bench หลังหรือในบอร์ดก็ตามอะเท่ากับว่าโยเนะหมด pool แล้วแต่ถ้าไม่มีเลยเรามีโอกาสเจอหนึ่งตัวแล้วมันเสกให้เราได้ซื้อจะได้เลือดถาวรไม่มีประโยชน์ที่อะไรเลยเดี๋ยวผมเช็คนะครับอืมไม่มีโยเนะไม่มีไม่มีอันนี้สามดาวไม่มีข้างหลัง ไม่มีเอ่อไม่มีไม่มีเห็นปะไม่มีน้องไม่มีใครจะมีแต่ว่าขอวาดรูปก่อน เพื่อเพื่อการ save play เพื่อการ save play ของเราขออนุญาตวาดรูปขออนุญาตวาดรูป วาดรูปแป๊บเพราะผมว่าเดี๋ยวมันไม่เจอ วาดรูปเลยจ้าฟู เรามีโอกาสเจอโยเนะใน shop หนึ่งตัวครับถ้าเราซื้อแล้วมันจะให้มาสองตัวให้สองตัวเท่ากับว่า ผมก็สามดาวเลย Exalted เราขาดขายไซร่าที่เราขายทิ้งไปใช่ไหม ไซร่าแทนเว่ยได้ เว่ยถ้าวาดห้าบาทคือห้า turn ใช่ไหมใช่ครับ หยิบอาเซียอาเซียสองดาวอาเซียสองดาวแทนใครแทนโชกาดได้แล้วก็ได้ item best in slot tank ไอ้นี่ด้วยอืมไม่ได้เว้ยแต่หยิบ mythic ได้อ้าว mythic ก็ไปแล้วไอ้สัตว์ไม่ได้เหี้ยสักอย่างวอร์ม็อกสองอันเหรอจอเกาะเรามีแล้วอะจอเกาะอีกอันแล้วกันเผื่อแอดตายแอดตายเราเอาจอเกาะนี้ให้เทรด อันนี้เราซื้อซื้อนี่นี่จะสองดาว ขายนี่ซื้อแอดเออเราเติมอะไรได้วะ เราเติม mythic ได้คือผม drop drop ไอ้นี่ได้อะแต่ผมรู้ผมรู้ผมจะเติมอะไรอะ ไม่มีอะไรให้เติมอะเรามี Dragon Lord ในนี้ปะ ไม่มีเติมยาโอมันได้แค่ดูลิสดูลิสก็ไม่มีประโยชน์อะไรไอ Exalted ห้า Faded ครับ ตัวแบกสองตัวใน Exalted ครับ ก็คือโยเนะและแอเออชื่ออะไรวะโยเนะและอาเฟลิออสอาเฟลิออสเชื่อมนะครับได้ เอ ดี สองร้อยเก้าสิบหน่วย เชื่อม Faded อืมแต่ ชื่ออะไรพี่ลีซันด้าสองดาวก็ตาย อืม โหน้องตึงเกินนะดิ Exalted สี่ใกล้เห็นแล้วว่ามันสี่ก็ไม่รู้จะเติมอะไรโอ้ยเติมอะไรอ่ะมันจะเติมอะไรเนี่ยข้างล่างก็มีอะไรให้เติมเงินก็ไม่มีให้โล อีเหี้ยตาดกูเห็นแล้วมันไม่มีอะไรให้เติมพิมพ์ทำเหี้ยเพื่อเหี้ยอะไรเพื่อเหี้ยอะไร พิมพ์เพื่อเหี้ยอะไรต้องการอะไรโยเนะตายยังขอดูโยเนะดิบอกโยเนะยังอยู่เลยวะรอบหน้าเราวาดโยเนะมาแล้วอะอืมผมทำอะไรอะไม่ทำอะไรอะ ปั๊มกังเหมือนเดิม อาเซีย invoke อาเซีย invoke ก็ได้ครับแต่อยากได้ตัวหน้าเฉยๆอะอาเซียไม่สองดาวด้วยไม่อยากลง let's go ผมเหลือเหลือไซล่าป่ะไซล่าที่เราขายทิ้งไปแล้ว มาดิ โยเนะสามดาวเหรอน้อง สู้โยเนะสองดาวพี่ได้ปะ <laughs> โยเนะสามดาวสู้โยเนะสองดาวพี่ได้ปะ โคตรพีว่ะเผยเวยวาดรวมในภูไหมรวมครับรวม มันคือการเสก แล้วก็รวมในภูอยู่ดีน่ะตอนอันเนี้ยเมื่อกี้ที่ผมบอกว่าโยเนะมีสิบเจ็ดตัวใช่ไหมตอนเนี้ยโยเนะจะไม่เจอใน shop แล้วนะครับเพราะว่าครบสิบเจ็ดแล้วคนนั้นเก้า สี่สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดณตอนเนี้ยก็คือสิบเจ็ดแล้วถ้าเวยว่าโยเนะมาก็ไม่เจอใน shop แล้วใช่ไหมใช่ครับตอนตอนนี้โยเนะไม่มีใน shop แล้วครับตอนนี้คือไม่มีแล้ว อ่ะแอนนี่ผมได้จากอะไรลูกแก้วเหรอ ของดาวเฉยเอาอะไรอ่ะมันไม่มี item damage ดีๆเลยอะลาบาดอนลาบาดอนเวยอะลงลากันแทนนี่
Stick to the plan.
We have a plan?
ลากันนี่ได้อะไรอ่ะมันลงแล้วมันวับวับอะไรมันวะ ก็ซื้อตัวแพง
Travel awaits.
ไป อีกสาม turn อ่ะหกหนึ่งหกสองหกสามอยู่นี้สามดาวแล้วก็ขึ้นเวลสิบ เฮ้ยไซล่ามาหน่อยดีอยาก Exalted ห้าผมอยาก Exalted ห้า ยังไม่น่าขายไซล่าเลย โบนัส damage เท่าไหร่ตอนนี้สิบสามเปอร์เซ็นต์ เชี่ยแพ้ comp นี้วะ โอ้ย เจอผมรอขึ้นเวลนะผมรอขึ้นเวลนะครับไซล่างอนพี่เลย เชี่ยผมตายก่อนนะวะผมผมต้องการโยเนะสามดาวอีกสอง turn นะไม่รู้ผมตายก่อนหรือเปล่าเหี้ยยากจังเลยมาเจอบอร์ดนี้อีกรอบบอร์ด birthday birthday ไข่แตกนะนี่หว่า ได้ได้ตะหลิวไอ้ได้แท็กมาอาเฟ แรงน้อง ผมแพ้ปะเนี่ย อือ โอ้ย ไม่ตาย เออยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ด turn หน้าขึ้นเวลสิบได้ แต่โยเนะก็ยังไม่วาดเอ้ยคนโยเนะไม่ยอมตายที ขึ้นเวลสิบเติมอะไรอ่ะ ผมผมต้องเติมโชกาดว่ะ เอ่อ ตังซื้อเลยเลยอ่ะขายอาเซียไปก่อนแล้วกัน ซื้อนี่เพื่อมาปั๊ม แล้วก็โล ผมขาดใครวะไซล่าตัวเดียวอุ้ยมาแล้ว
Closer.
มาแล้วมาแล้ว Exalted ห้า โบนัส damage ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ let's go โบนัส damage ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อุ้ยขอรอดหน่อยขอรอดหน่อยน้อง รอด turn นี้โยเนะพี่สามดาว ไอคนเล่นโยเนะนี่หว่า รอด turn นี้โยเนะพี่สามดาวรอดเยอะนี้ รอด turn นี้โยเนะเรียบร้อย มาดิน้อง top four ครับ Exalted ห้าอีอาแล้วโยเนะผมสาม turn นี้มาดิอุ้ยแล้วโยเนะสามแม่งจะแรงแรงแบบแรงเหี้ยๆเลยปะอันนี้เราซื้อเบิ้ลไปยังซื้อไปแล้วมีแอชปะแอชเอ่อเว่ยปะเว่ยหรือว่าดวงจันทร์ดวงจันทร์ไม่เอาแต่ดวงจันทร์ถ้าหยิบดวงจันทร์เราลงดวงจันทร์อีกตัวได้สี่ได้แต่เรา drop ใครอ๋อ drop เว่ยได้เฮ้ยเบเฮมอสเบเฮมอสเบเฮมอสเอ้า น้องพี่จะหยิบเบเฮมอส ไอ้เหี้ย เบเฮมอสมันกำลังจะสี่นะน้องแอนนี่เบเฮมอสอะรู้จักปะรู้จักแอนนี่เบเฮมอสปะ ไอ้เหี้ย ไม่เป็นไรอยู่ในเราสามดาว ไม่ผมไม่ได้อยากได้กุนซูผมอยากให้แอนนี่เป็นเบเฮมอส สัตว์เอ๋ย โยเนะจัดการ โยเนะ อุ้ยวูคงมาล้วงแล้วโยเนะ เอ้ยไม่มีใครช่วยอาเฟเลย โอ้ยโจโอ้ยโจโอ้ โอ้ โอ้ ตาย แต่ top four แล้ว ซื้อเบิ้ลมากัน เฮ้ยแอดสองดาวดิน้อง สองแล้วผมขายเว่ยเว่ยไม่ประโยชน์แล้ว
We must press on.
เฮ้ยเฮ้ยไม่ผมไม่เอาซาย่าดิ มา ไป เฮ้ยเหงาเลยว่ะอยากได้เบเฮมอสว่ะ อูเดีย ถ้าอูเดียเร็ว อูเดียตายอูเดียตาย โยเนะ โยเนะเออ คนเดิมไม่ใช่เหรอเนี่ย เอ้าผมเจอคนเดิมสองรอบติดทำไมรอบนี้ผมสู้ได้ what what สู้ได้เฉยเขาจะทำอะไรทำซินด้าสามดาวปล่อยแม่งทำให้ไอ้เหี้ย ปล่อยมันทำมันคือบอร์ด legendary ไปแล้วอะเล่นเล่นได้จริงนะผมว่า Exalted Exalted ห้าเล่นได้จริงครับแต่เล่นยาก เล่นยากมากพูดไว้ตรงนี้เลยว่าเล่นยากมากๆครับคุณจะต้อง มานั่งคิดตลอดเวลาว่า คุณจะลงอะไรคุณจะเล่นอะไร
Legends are told in word and deed.
We are made by our
เออ เรามีตัดฮิวยังอะเราไม่มีตัดฮิว ใช่เราไม่มีตัดฮิว ผมเจอบอร์ดนี้ บอร์ดซินด้า เล่นยากมากถึงมากที่สุด เล่นทีสมองบวมไม่ใช่เล่นยากมากผมบอกเลย เล่นยากโคตรๆไม่มีอะไรยากไปกว่านี้แล้ว เอ่อโบนัส damage เรา ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอา ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ไปลงโทษมัน ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ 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 ยี่สิบเก้า โดน stun ลักไม่หยุดเลย ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เออ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ top สองครับ
Stick to the plan.
top สองครับนี่ผม drop ไอ้นี่ได้ปะ ไม่ได้ใช่ไหมเพราะผมต้องการ execute หรือผม drop ได้วะไป Exalted ห้า ครับ Welcome ครับ Welcome เอ้า ไปไหนอะเอ้าน้องไปไหนอะ น้องขายหมดบอร์ดหาลีซันด้าไม่เจอปะเนี่ยเหมือนจะขายหมดบอร์ดแล้วหาลีซันด้าไม่เจอปะก็เลยกดยอมแม่งเลย Exalted ครับผมให้ ผมให้เลยว่าเป็นสุดยอด comp สมองบวม นี่ welcome ครับ เอาเขาเจอเขาหาลิงเหรอเขาหาใครตอนแรกหาลีซานไม่ใช่เหรอถ้าหาลิงมันไม่เจอลิงอยู่ shop ผมนะลีซานนะผมไม่มีเมื่อกี้ผมไม่ได้ไปดูว่าเขา roll หายี่สนุกว่ะผมว่าสนุกมากอะ ผมว่าสนุกมากต่อให้มันเล่นยากขนาดไหนแต่สนุกมากครับความสนุกเกินร้อยเชื่อผมบอกเลยคือถ้าคุณเป็น player ชอบ flex แล้วคุณแบบ meta เบื่อว่ะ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  welcome ครับ welcome ครับ ถ้าคุณเบื่อ meta แล้วก็ คุณเอาไปเลย <laughs> ยี่สมองบวมจัดอ่ะเดี๋ยวอธิบายอีกทีเผื่อคนไม่เข้าใจว่า Exalted ทำอะไรได้นะครับ Exalted ก็คือมันจะมี สาม กับ ห้า ใช่ไหมครับ สาม กับ ห้า จะเพิ่มโบนัส damage ให้ทีมเนี่ยคือทั้งทีมคุณอ่ะตีแรงขึ้นอ่า skill แรงขึ้นเหมือนเหมือน Ascension แต่ Ascension ต้องรอ สิบห้า วิใช่ไหมครับ แต่ว่า Exalted อ่ะไม่ต้องรอเริ่มเริ่มปุ๊บแล้วแรงขึ้นเลย แต่ถามว่าเอ้ยพี่แล้วทำไมมันไม่มี comp ไม่มี comp Exalted ในเว็บ มันไม่มีเพราะว่า เพราะว่าทุกเกม Exalted ไม่เหมือนกันครับ ห้าตัวที่ที่เกมสุ่มให้อ่ะไม่เหมือนกันสักเกม ไม่มีเกมไหนเลยที่คือมันมันจะมีเหมือนกันบ้างแหละมันจะมี pattern ที่เหมือนกันไว้แต่ว่า โดยเฉลี่ยแล้วอ่ะคุณเล่นแบบ อ่ะผมผมให้เฉลี่ยเลยสิบเกมไม่มีทางเหมือนกัน ผมให้เฉลี่ยง่ายๆเลยคุณเล่นสิบเกมติดไม่มีทางที่สิบเกมจะเหมือนกันนั่นแหละผมก็เลย welcome ครับถ้าคุณเป็นถ้าคุณคิดว่า comp meta มันง่ายไป ถ้า comp meta มันง่ายไป welcome Exalted ครับ
ยอมจำใจเอ่ยคำว่าลาก่อนใจจำยอมรับว่าเธอนั้น